ผมมรกตเพชรนาคาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา ก็ เดือนกว่าเลยพี่
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่เพชรนาคาครับอยู่อุตรดิตถ์ครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
มีเพชรลำสิงห์มี เยอะครับมีพลนารายณ์มี
ก็ พวกในค่ายเนาะพวกตัวใหญ่ด้วยกันอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่
เราอยู่ที่นั่นตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ก็27ครับ
เราสูงเท่าไหร่
169ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
66ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ไฟเตอร์ครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ ยอดปิติ เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อเพิ่งอันนี้เจอกันไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ไม่ครับ
ผมไม่ได้ดูด้วยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็มีพี่เลี้ยงแก้เกมบนเวทีครับ
อ๋อก็ค่อยดูแล้วก็แก้ไขตรงนั้นเลยว่าเป็นมวยสไตล์ไหนอะไรไงใช่ไหม
พี่เลี้ยงเขาเคยอยู่ด้วยกันครับพี่เลี้ยง
อ๋อเคยอยู่กับค่ายนู้นอยู่ แล้ว เรา ต่อยไฟต์สุดท้ายนี่ต่อยไว้เมื่อไหร่
ไฟต์สุดท้ายครับ126ครับ
ตอนนั้นต่อย126ต่อยไว้ที่ไฟต์สุดท้ายที่ต่อยไว้ที่ไหนวะนะ
ที่ รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเจอใคร
เจอชัดชัยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนเข้ามาไปพลิกกันหรือว่าไง
พลิกครับ
คือเบียดเบียดกันมาแล้วมาหลุด
ครับ
เลยไปพลาดคะแนนเขาแล้วไฟต์นั้นพอเสร็จปุ๊บก็หยุดเลย
หยุดเลยครับ
ทั้งหมดกี่เดือนเนี่ยหยุดไป
ก็เกือบปีครับตุลาปีที่แล้ว
เกือบปี แต่ถามว่าร่างกายเราก็ไม่ได้ว่าปล่อยเลยใช่ไหม
ครับ
ก็ซ้อมปกติถึงจะหยุดโควิดก็ซ้อมอยู่
ครับก็วิ่งก็
ก็คือวิ่งทำร่างกายไว้ใช่ป่ะจนรายการนี้มาก็ได้ต่อยเลย
ใช่ครับ
อ่ะ เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ผมคนนครศรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กใต้ด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้เกิดไม่เกิด
ครับ เกิดครับพี่
ต้องเกิดแล้วนะเมื่อกี้มาสอบหนักเกิดมาเป็นไง
พอดีครับ
มาสบายๆโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ